สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้พาทุกท่านนะครับ มาเบิ่งการตั้งเวทีของหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ มื้อแลงนะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงทำการแสดงอยู่ที่ อบต. ทุ่งไชย อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับของการตั้งเวทีนะครับคุณผู้ชมครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับพี่น้องครับ นี่ตั้งเวทีแล้วครับ มื้อแลงในพื้นที่นี้กว้างขวางนะครับพี่น้องครับ นี่แหละครับ พื้นที่กว้างขวางดีครับพี่น้องครับ อบต. ทุ่งไชยนะครับ หรือว่าองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งไชย อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษนะครับพี่น้องครับ ตอนนี้ก็กำลังตั้งเวทีนะครับ อยู่ในแดดฮ้อนๆ เลยครับพี่น้องครับ โอ้ย แดดฮ้อนดีครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องครับ ตอนนี้ก็รถตู้ลำโพงนะครับพี่น้องครับ รถตู้ลำโพง ฝั่งทางพุ้นลงลำโพงเรียบร้อยนะครับ เหลืออยู่ฝั่งทางนี้นะครับพี่น้องครับ นี่แหละครับ มื้อแลงนะครับพี่น้องครับ ก็อย่าลืมเด้อครับพี่น้องครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ทำการแสดงอยู่ที่ อบต. ทุ่งไชย อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษนะครับ เรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ มาให้กำลังใจสาวน้อยเพชรบ้านแพงเด้อพี่น้องเด้อครับ มื้อแลงนี่แหละครับพี่น้องครับ ไปแล้วครับพี่น้องครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ